สวัสดีครับ ลูกหมูพงศกรหอมศรีวรานนท์นะครับ ปัจจุบันผมทำธุรกิจส่วนตัวครับ
สวัสดีค่ะ หลานะคะ ปรียานุชนิยมมาลัยค่ะ ตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวเช่นกันค่ะ ค่ะ ก็มีลูกสาวหนึ่งคนนะคะ ชื่อน้องแอลลี่ค่ะ อายุ สาม ขวบ เก้า เดือน ตอนนี้กำลังจะเข้าเรียนโรงเรียน Shrewsbury Riverside ที่ตรงข้ามโครงการ RHYTHM เจริญกรุง พาวิลเลียนค่ะ
ต้องบอกว่า location โครงการนะครับก็เป็นหนึ่งในจุดแรกๆเนาะที่เราเลือก เพราะว่าเป็น location ที่ดีมาก อยู่บนถนน จันทร์ตัดกับถนนเจริญกรุงเนาะครับซึ่งร้านอาหารมากมายเนาะแล้วบางร้านก็เป็นร้านเก่าแก่ที่เป็นตำนานของย่านนี้ด้วยเนาะครับแต่ที่สำคัญที่สุดคือ location เนี่ยมันสามารถตัดออกที่สีลมตัดออกสาทรพระรามสี่และพระรามสามได้ง่ายๆด้วย อย่างที่ออฟฟิศของผมอยู่ตรงพระรามสี่เนาะครับก็สามารถเดินทางไปได้สะดวก อีกจุดหนึ่งคืออยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนของลูกเนาะครับตอนเช้าเนี่ยเราบริหารจัดการเวลาของเราเองแล้วจัดการเวลาของลูก นอกจากนั้นข้างหน้าโรงเรียนของลูกก็มี community mall นะครับชื่อว่า Cove Hill ซึ่งเป็น community mall ที่ดีมาก มีร้านอาหาร มีร้านซาลอนเนาะครับมีคาเฟ่ตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็เดินเข้าไปทานอาหารได้เลย หรือว่าส่งลูกเสร็จเดินออกมาก็ทานอาหารได้อีกเหมือนกันนะครับก่อนกลับเข้าคอนโด
ก็สำหรับ facilities ของที่โครงการนะคะ ก็คือตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของทางครอบครัวหลักมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่วนกลางที่มีสระว่ายน้ำเป็น Infinity Edge Pool มีจิมที่มีเทคโนโลยีมากมาย แล้วก็แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือส่วนกลางของ Kids Facilities นะคะ อย่างเช่นตรง Kids Space ที่ชั้น สี่สิบสอง ก็ยังมีห้องให้เด็กได้วิ่งเล่น แล้วก็ยังมีส่วนของ Ground Courtyard นะคะที่มีสนามหญ้าแล้วก็มีสไลเดอร์เยอะมากๆ อย่างวันก่อนพาแอลลี่มาเล่นก็คือสนุกไม่อยากกลับบ้านเลย เพราะว่าวิ่งเล่นสนุกมากจริง
โดยเฉพาะสไลเดอร์เนาะประทับใจสไลเดอร์มาก
ใช่สไลเดอร์คือเล่น
มีอยู่เกือบทุกที่มีเยอะมากแอลลี่ชอบมากวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดเลยเนาะมันก็หนึ่งที่ทำให้เราตัดสินใจซื้อที่นี่ฮะ
เล่นไม่กลับเลย
สำหรับห้องของเราเนาะเป็นห้องสองห้องนอนเนาะครับอย่างแรกเลยที่ชอบคือเพดานสูงเพดานสามเมตรมันทำให้ห้องดูโปร่งโล่งสบายเวลาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในส่วนกลางตรงนี้ครับก็จะทำให้รู้สึกเฮ้ยมันไม่อึดอัดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือห้องของเราเป็นห้องสองห้องนอนก็จะมีอีกหนึ่งห้อง ให้กับห้องแม่บ้านหรือว่าห้องพี่เลี้ยงด้วยเนาะที่จริงเราอยู่กับพี่เลี้ยงหรือแม่บ้านก็เหมือนคนหนึ่งในครอบครัวถ้าเกิดให้เขาแบบเดินทางไปกลับมาเช้าเย็นกลับเนี่ยอาจจะไม่ได้สะดวกมากการที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ทำให้การดำเนินชีวิตประจำวันสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ จริงความปลอดภัยของที่นี่ดีมากเลยเนาะเข้ามาครั้งแรกก็ประทับใจเพราะว่าใช้ face scan ในทุกๆด่านที่เข้ามาเลยเพราะฉะนั้นมั่นใจว่าคนนอกอ่ะไม่สามารถเข้ามาที่นี่ได้อย่างแน่นอน
ใช่
ความปลอดภัยก็น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ยังมีเรื่องของ Smart World Application ที่สะดวกมากๆ เพราะว่าสามารถใช้จองจิม จองแม้กระทั่งลู่วิ่ง จองส่วนของห้องเทรนเนอร์นะคะ เผื่อว่าเอาไว้จองเวลาให้เทรนเนอร์มาช่วยฝึกพิลาทิส แล้วก็ยังสามารถใช้สแตมป์บัตรจอดรถได้สำหรับแขกเวลาเข้ามาพบพวกเราเนี่ยก็คือมีความสะดวกมากๆ สามารถสแตมป์บัตรจอดรถผ่านทางแอปพลิเคชันได้เลย
หรือว่าถ้าเกิดห้องมีปัญหาชำรุดอะไรเราก็สามารถเรียกช่าง
อืมเรียกช่างมาได้
ผ่านแอปนี้ได้ด้วยนะครับ แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เนาะเป็นครั้งแรกที่แบบสัมผัสประสบการณ์แผ่นดินไหวจริงๆเนาะหลังจากที่ตื่นเต้นจบไปละก็คิดว่าอย่างแรกเลยคือคอนโดเป็นยังไงบ้าง
ใช่เพราะว่าเราเพิ่งโอนห้องไปหมาดๆสองวันก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวค่ะ
สองวัน พอเราเหมือนพอเหตุการณ์มันชุลมุนอยู่สองวันหลังจากนั้นก็ขอ นิติขึ้นมาดูเนาะส่วนกลางถือว่าโอเคมากเลยเพราะว่าว่ายน้ำได้สระว่ายน้ำเรียบร้อยดูเหมือนไม่มีอะไรเลย
ส่วนกลางแทบ เหมือนแทบไม่มีชำรุดเลย เพราะว่าเราขึ้นไปดูชั้น สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ด้วย ก็คือทุกอย่างยังโอเคอยู่
ยิมก็ใช้ได้ก็ถือว่า เอ พี Take Action ได้ดีมากๆนะครับส่วนห้องของเราเอง
อืม
เฮ้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ประทับใจเหมือนกันเพราะว่าความกังวลใจของเราคือถ้าเกิดต้องรอประกันมาซ่อมทุกๆอย่างมันจะล่าช้าจะไม่ทันอย่างเงี้ย
ใช้ระยะเวลานาน ค่ะ
เอ พี ช่วยดูเราดูแลทันทีนะครับเขาก็ช่วยซ่อมห้องให้เราซึ่ง รวดเร็วมากแผนก็น่าจะทันเดือนออกัส
บอกได้เลยว่าคิดไม่ผิดนะคะที่เลือกซื้อห้องในโครงการ RHYTHM เจริญกรุง พาวิลเลี่ยน เพราะว่าทั้งการออกแบบของส่วนกลาง ทั้งการออกแบบห้อง แล้วก็เรื่องของตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยมันทำให้สะดวกสบายกับการใช้ชีวิตของครอบครัวเรามากจริงๆ อย่างตอนเช้าหลาก็สามารถ เดินไปส่งแอลลี่ที่โรงเรียนได้เลย แล้วหลาคิดว่าอย่างที่สำคัญมากๆก็คือ การที่เรามีที่อยู่ตรงนี้ที่ทั้งใกล้โรงเรียนแล้วก็ไม่ไกลจากออฟฟิศของเรามากอ่ะมันเหมือนตอบโจทย์เรื่องของคุณภาพชีวิตของลูก จึงตัดสินใจเลือกซื้อห้องที่โครงการ RHYTHM เจริญกรุง พาวิลเลี่ยนนี้ แล้วก็คิดว่าเลือกได้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เพราะมันทำให้เราได้ใช้ชีวิตของเราเองจริงๆเหมือนกับสโลแกนของเขา เอ พี ชีวิตดีๆที่เลือกเองได้